กราบสวัสดีนะครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้เรามาพบกันกับ เจน เอ็ม Gamer แล้วนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับผมจะพาไปดูปัจจัยที่จะทำให้ตัวละครของเราเก่งขึ้นนะครับ จะมีทั้งหมดกี่ปัจจัยลองไปดูกันเลย Let's go สำหรับปัจจัยที่หนึ่งนะครับก็จะเป็นค่า status ของเรานะครับ โดยการอัพ status นะครับก็จะบวก status เพิ่มนะครับ ตามที่เราต้องการอย่างเช่นเราต้องการ Attack นะครับนี่ครับกดอัพไป อ่า Strength นี่จะได้ Attack เพิ่มขึ้นมาเยอะอยู่นะครับ ลองลงมานะครับ ถ้าเราอยากได้ค่า Attack เพิ่มนะครับ ค่า Dex นะครับจะ Dex ห้าต่อ เอ ที เค หนึ่งนะครับ อ่าห้า อ่าสิบนะครับ สิบห้า นะครับ ก็จะเพิ่ม เอ ที เค อย่างละหนึ่งนะครับ บวก Hit นะครับ บวก S Speed เล็กน้อยนะครับ ค่าต่อไปนะครับที่จะทำให้ เอ ที เค ของเราเพิ่มได้นะครับ ก็คือ ค่า Luck นะครับ Luck ห้าต่อ เอ ที เค หนึ่งนะครับ นะครับ โอเค ก็จะประมาณนี้ โอเคนะครับสำหรับปัจจัยต่อไปนะครับ คือการ refine item นะครับ คือการตีบวกนั่นเองนะครับ เนี่ยครับ ก็จะบวกค่า เอ ที เค นะครับของเรานะครับ per cycle damage นะครับ จากสามไปสี่นะครับ บวกตามขั้นเรื่อยๆ การตีบวกก็จะมีทั้งโอกาสติดไม่ติดแล้วนะครับผม อยู่ที่ดวงของเรา ลองตีดูสักชิ้นนะครับ อ่า ก็จะประมาณนี้นะครับ เนี่ย ก็จะบวกเพิ่ม ตามนี้ ถ้าเราตีบวกนะครับ ไปเรื่อยๆเนี่ย จะปลดล็อกตรงนี้นะครับ นี่ครับ เป็นเงื่อนไขที่เราจะได้ damage ของเราเพิ่มขึ้นนะครับ ก็จะบวกไปตามขั้นเรื่อยๆนะครับ จะมีเพิ่มขึ้นอีกเรื่อยๆนะครับ ก็จะประมาณนี้ ต่อไปจะเป็นค่า off นะครับ Enchant นั่นเอง สมมุติสายคีนะครับ เราก็จะอัพไปทางนี้ครับ Sharp นะครับ ตามระดับเลเวล อ่า อัพ Sharp ตามระดับเลเวลไปเรื่อยๆนะครับ อ่า เข้าขั้น Advanced เนี่ยครับ นี่ครับ ก็ขั้นสุดนะครับ เอ ที เค สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ Attack สี่สิบ นะครับ แล้วก็มี off พิเศษนะครับ Sharp เลเวล หนึ่งถึงสาม นะครับ บวกคีก็แล้วแต่สายไปนะครับ ลองดูอันที่เหมาะสมกับตัวเองนะครับ การ off ก็จะใช้เหรียญแมวนะครับ ก็ประมาณนี้ กดไปเลย เนี่ยครับ ก็สุ่มเอา ครับสำหรับลำดับต่อมานะครับ ก็จะเป็นการ modify อาวุธนะครับ โดยที่จะมา เอ็น พี ซี ตัวนี้นะครับ ด้านซ้ายมือของห้องตีบวกนะครับผม อ่า การ modify เดี๋ยวผมลองโมให้ดูเนี่ยครับ โมจนเต็มหลอดจะไปถึงอีกขั้นหนึ่งนะครับผม อ่า การโมก็จะใช้หินนะครับ หินนี่ก็หาได้จากดันเฮลนะครับ แล้วก็กิจกรรมต่างๆ แล้วก็สุ่มนะครับ แล้วก็เซนี แล้วก็เงินทองแดงนะครับ นิดหน่อยก็กดไปหนึ่งที modify ไปเลย เอ ที เค บวก สองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด นะครับ นะครับ บวก skill Venom Dust นะครับ damage บวก หนึ่งจุดสี่ นะครับผม ก็เราก็มาดูว่ามี skill อะไรกันบ้างนะครับ อ่า ก็จะมีเนี่ยครับ ลองดูว่าเราใช้ skill ไหนนะครับ อันไหนที่มีประโยชน์ ถ้าเป็นตีธรรมดาก็จะเป็น General นะครับ แล้วก็มี Sonic Knife นะครับ อ่า มี Meteor Assault เนี่ยครับ อ่ะ กดไปอีกหนึ่งทีนะครับ ได้ Sonic Knife นะครับผม อ่า Venom Dust Sonic Knife นะครับ อ่า อันนี้ Venom Slasher Soul Break เนี่ย อัพไปเรื่อยๆจนเต็มหลอดนะครับ จะได้ไปอีกขั้นหนึ่ง ลบ Modify นะครับ ถ้าสมมุติเราอยากเปลี่ยนอาวุธเราก็กด เอ็น พี ซี ตัวนี้ ลบ เราจะได้แค่เหรียญคืนนะครับ เหรียญคอยทองแดงคืนนะครับ แล้วก็ค่าลบ ห้าหมื่น พวกหินที่เราอัพไปไม่ได้คืนนะครับ โอเค ก็จะประมาณนี้ ปัจจัยต่อไป แฟชั่นนะครับผม อ่า แฟชั่นนี่ครับ การเก็บแฟชั่นนะครับ ในแต่ละเลเวลนะครับ ก็จะบวก damage ของเราเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ ก็จะมีประมาณนี้ แฟชั่นก็จะมี สี่ คะแนน อ่า สีแดงเป็น ห้า คะแนนนะครับ สีเขียว หนึ่ง คะแนน คะแนนจะเอาไปทำอะไร คะแนนก็ดูที่นี่ครับ นี่ คะแนนก็ดูว่าแต่ละระดับเลเวลนะครับ ใช้กี่คะแนนนะครับ อย่างเลเวลหนึ่งเนี่ยใช้ ห้า คะแนน เออเราก็จะได้ status ตามนี้เลยครับ เอ ที เค ห้า นะครับ เอ็ม เอ ที เค ห้า นะครับ นะครับ แล้วก็จะได้ของสมทบนิดหน่อยนี่ครับ ระดับเลเวลก็ไปเรื่อยๆ ตามนี้เลย ปลดปลดปลด นี่ครับ เพิ่มเลเวลไปเรื่อยๆ นี่เพิ่ม ห้าหกเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ เยอะอยู่นะครับ status รวมก็ดูจากด้านซ้ายนะครับ ที่เราอัพสมุดไป โอเค ก็จะประมาณนี้ ต่อไปเป็นสัตว์ขี่นะครับ สัตว์ขี่เนี่ยครับ อัพสัตว์ขี่ของเราเนี่ยครับ level up level up เราก็จะได้ status ของเราเพิ่มนะครับ เพิ่มจนเต็มหลอดนะครับ ตามระดับเลเวลเราจะได้ เอ ที เค เพิ่มนะครับ นะครับ ดูตัวอย่าง เอ ที เค โบนัสนะครับ ที่เราอัพไปตอนนี้ของผม เก้าสิบ นะครับ อ่า เอ ที เค สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ นะครับ อัพไปจนเต็มหลอด แล้วก็จะมีอีกอย่างหนึ่งก็คือนี่ครับ อัพมะละกอครับ เราจะได้ status ของเราเพิ่มนะครับ status นี่จะติดตัวเราเลยนะครับเอ่ออย่างสัตว์เลเวลสิบนะครับ ก็จะได้สามร้อยนะครับ อ่า เต็มสามร้อย ถ้าอัพเลเวลมายี่สิบ ก็จะได้เป็นหกร้อยนะครับ ถ้าอัพเลเวลสามสิบ ก็จะได้เป็นเก้าร้อยนะครับ การอัพก็จะใช้มะละกอในการอัพหนึ่งอัน ก็ลองแบ่งดูนะครับว่าเราจะอัพทีละกี่ช่อง อันนี้ก็จะเป็นพวกเบอร์รี่นะครับ เบอร์รี่นี้ก็จะเพิ่ม status เต็มของเรานะครับว่าจะเท่าไหร่ จะเพิ่มทีละสิบนะครับผม อ่า หนึ่งอันต่อ status สิบเนี้ย สมมุติอันเนี้ยเก้าร้อย กดเบอร์รี่ดาวไป นะครับ ก็จะได้เพิ่มมาอีกสิบนะครับ อ่า เบอร์รี่แต่ละอันจะไม่เหมือนกันนะครับผม ต่อไปการเก็บสมุดสัตว์ขี่นะครับ เหมือนเก็บสมุดแฟชั่นเลยครับ สัตว์ขี่ของเราเนี่ยครับ อ่า เก็บเยอะยิ่งได้เยอะนะครับ ก็จะมีหลอดตามนี้เลยครับ อ่า อย่างเลเวลหนึ่งก็ได้เลือดนะครับ เวลสองได้ เอ ที เค นะครับ เวลสามได้ เอ ที เค เปอร์เซ็นต์ เวลสี่ ลด delay นะฮะ อ่า เวลห้าก็จะได้ตีคนนะฮะ ก็ตามระดับเลเวลไปเรื่อยๆครับ นี่ครับ เหมือนกัน โอเค ก็จะประมาณนี้ อันดับต่อไปจะเป็นการวิจัยมอนนะครับ อ่า วิจัย monster นี่ครับ หลอดจะเป็นตามนี้เลย ยิ่งเราเก็บมอนเยอะนะครับ เราก็จะได้คะแนนสะสมมากขึ้นนะครับ คะแนนสะสมนี่จะไปบวกให้เต็มหลอดนี่นะครับ อ่า ตัวนี้ครับ ตีมอนไปเรื่อยๆนะครับ จะมีขอบเขียวขอบฟ้าขอบแดงขอบทองอะไรประมาณนี้นะครับ เนี่ยก็จะบวกทีละพันคะแนนนะครับ คะแนนก็จะไปบวกให้เต็มหลอด แต่ละหลอดระดับเลเวลก็ไม่เหมือนกันนะครับผม เดี๋ยวจะพาไล่ให้ดู นี่ครับ เลเวลหนึ่งก็จะได้ เอ ที เค ห้า นะครับ เลเวลหนึ่งก็จะได้ เอ ที เค ห้า นะครับ อ่า เลเวลห้าก็จะได้ เอ ที เค หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ Max เอช พี เอส พี นะครับ Physical Damage นะครับ อ่า นี่ครับ ดูผลรวม ผลลัพธ์รวมก็จะได้ประมาณนี้ ถัดมานะครับ ถัดมาจะเป็นการเก็บการ์ดยัดสมุดนะครับ ลองดูว่าตัวละครเราเล่นสายไหนนะครับ เราหาการ์ดให้ตรงสายนะครับ อย่างเช่นตัวละครผมเนี่ยสาย เอ ที เค นะครับ สายตีใกล้นะครับ เอ ที เค Attack นะครับ คลิเราก็หานี่ครับ การ์ดบวก เอ ที เค ประมาณนี้ หามาลงครับ พยายามเก็บสะสมไปเรื่อยๆนะครับ เนี่ย ก็จะมี เอ ที เค สอง การ์ดเขียวจะเป็น เอ ที เค สอง นะครับ ฟ้า เอ ที เค ห้า นะครับ การ์ดฟ้า เนี่ย แต่ละการ์ดก็จะบวกความสามารถไม่เหมือนกันนะครับ ลองดูออฟดูนะครับ อ่า นี่ บวกคลิ บวกคลิ นี่ เพิ่มคลิ ถ้าคลิไม่พอก็หาการ์ดคลิมาใส่เยอะๆนะครับ นี่ครับ อ่า แล้วก็จะมีพวกตีเผาเนี่ย ตีธาตุน้ำแรงขึ้นอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตีไฟแรงขึ้น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อ่า ออกเบบี้นะครับ การ์ดม่วงนะครับ เอ ที เค บวกสิบสอง เลยนะครับ ไฮด้านะครับ ตีกึ่งแรงอีกสอง นะครับ เก็บสะสมการ์ดไปเรื่อยๆนะครับนี่ครับ บวกเพิ่มเยอะอยู่นะครับ อ่ามี crit damage ด้วยนะครับนี่ crit damage หนึ่งเปอร์เซ็นต์ การ์ดม่วงก็เหมือนกันครับ crit damage นะครับ อ่า ส่วนพวกการ์ดบอสก็จะออฟดีอยู่ครับนี่ เอ ที เค สามเปอร์เซ็นต์ นะครับการ์ดบอสอ่าตีไฟ ไฟแรง สามเปอร์เซ็นต์ อ่า เอช พี สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่าอันนี้เวท แม็ก อันนี้เวทนะครับ อันนี้เวทแรง สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่า crit damage ก็มี การ์ดบอสนี่ส่วนมากจะ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับผม สามเปอร์เซ็นต์ โอเคก็จะประมาณนี้ โอเคปัจจัยต่อไปนะครับก็จะเป็นสัตว์เลี้ยงนะครับสัตว์เลี้ยง อ่าสัตว์เลี้ยงแต่ละตัวก็จะบวก status ต่างกันนะครับอ่าลองดูค่า เอ ที เค นี่คือค่า เอ ที เค ที่จะบวกให้ตัวละครเรานะครับ อ่ายิ่งเราปั้นสัตว์เลี้ยงเก่งนะครับค่า เอ ที เค ของเราก็จะยิ่งมากขึ้นนะครับ เปลี่ยนตัวหน่อย Active อ่าเนี่ยค่า status ก็จะต่างกันนะครับผม อ่าอันนี้บวก เอ ที เค แค่สิบสองนะครับ ยิ่งเราปั้นสัตว์เลี้ยงให้เก่งนะครับ เอ ที เค เราจะยิ่งเพิ่มขึ้นนะครับ ถัดมา จะเป็นการอัพตาเหรียญนะครับตาเหรียญอ่า สำหรับ status ของ การอัพเหรียญนะครับก็จะมีตามนี้เลยครับ เอ ที เค สองร้อยนะครับ นี่ครับ อ่านี่ครับ per cycle attack นะครับ นะครับบวกตามระดับเลเวลเลย แล้วก็จะมี เอช พี นะครับ เอช พี กับ อ่า Magic Damage นะครับแถวหลังๆนี่จะเป็นของเอ่อ Mercenary ของเรานะครับอ่าเนี่ย Mercenary ก็จะเป็นของทหารจ้างนะครับช่วยตี อ่านี่การการ damage นะครับ ก็ลองอ่านดูดีๆนะครับการอัพนะครับก็จะใช้เหรียญที่เราส่งแมวไปนะครับ การส่งเรือแมวของเราก็คลิกไปที่ quest เลย อ่าก็มาถึงนะครับส่งเรือครับ ก็จะ มีของที่กำหนดให้เราส่งนะครับเราก็หาซื้อเอาเลย อ่าบางทีก็จะเป็นอาวุธนะครับ อ่าเราซื้อแล้วเราก็มาส่งเราก็จะได้เหรียญประมาณนี้ครับส่งให้ครบทุกวันนะครับผม โอเคก็จะประมาณนี้ต่อไปเรามาดูปัจจัยต่อไปนะครับที่จะเพิ่ม damage เรานะครับนั่นก็คือสติกเกอร์นั่นเอง อ่าสติกเกอร์ก็จะมีทั้งหมดห้าช่องนะครับนี่ครับบาร์หนึ่งจะบวกอะไรนี่ครับ เอ ที เค สิบ นะครับ อ่า Max เอช พี แล้วก็ เอ ที เค หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ Max เอช พี สาม อ่า สุดท้ายก็จะเป็น Per Cycle Damage นะครับผม อ่า บาร์สติกเกอร์นะครับ ก็จะมีตามนี้นะครับ โดยเราต้องทำ quest ปลดไปเรื่อยๆนะครับ อ่า ปลดบาร์หนึ่ง บาร์สอง บาร์สาม บาร์สี่ บาร์ห้า นะครับ นะครับ มีทั้งหมด ห้า ช่องนะครับผม นี่ครับ ก็จะได้ประมาณนี้ สติกเกอร์ก็แล้วแต่เราจะตกแต่งฮะ สองช่องก็ได้ สามช่องก็ได้ แล้วแต่ชอบ โอเค ก็จะประมาณนี้ สำหรับปัจจัยต่อไปนะครับ ก็จะเป็น buff guild นะครับ นี่ครับ พรของกิลนะครับ ก็จะมีให้เลือกนะครับ นี่ ยิ่ง guild level สูงนะครับ พรกิลของเราก็จะยิ่งเลเวลเยอะขึ้นนะครับ เราก็เลือกเลยครับ เราชอบอะไร เอ ที เค Damage นะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะเลือก เอ ที เค buff ที สองร้อยนะครับ อ่า อันนี้ buff แบบเต็มสูบนะครับ ก็จะสุ่มมา หนึ่งถึงสาม ช่องนะครับ อ่า นี่ เอ ที เค ล้วนก็มีนะครับ stat เอ ที เค อ่า นี่ สาม ช่องนี่ครับ เอ ที เค stat เอ ที เค นี่ครับ ก็จะประมาณนี้ อันอื่นก็เหมือนกันนะครับผม ต่อไปปัจจัยสุดท้ายก็จะเป็นการทำอาหารนะครับ อาหารนี้ก็จะมีบวกนะครับ status ที่เราต้องการนะครับ อ่า เช่นบวก critical แล้วก็จะทำอาหารชิ้นนี้ นี่ ทำไปเลย นะครับ เรียบร้อย แล้วก็จะมีอาหารพิเศษนะครับ อาหารพิเศษพวกนี้ต้องปลด off เอานะครับ ต้องปลดล็อกเอานะครับ จะมีทำ quest ให้ปลดล็อกนะครับ อ่า นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็น strength นะครับ strength luck นะครับ strength wit นะครับ อันนี้ยาบวกสองอย่างก็จะปลด ต้องทำ quest ปลดล็อกก่อนนะครับ ก็จะประมาณนี้ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับปัจจัยที่จะทำให้ตัวละครของเราเก่งขึ้นครับ เป็นไงบ้างครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้เพจ เจ แอนด์ เอ็ม Gamer ด้วยนะครับ เราจะนำเสนอคลิปใหม่ๆ และมีประโยชน์สำหรับท่านทุกคนนะครับ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ